ฝั่งของวอลเลย์บอลค่ะ อันนี้เป็นวอลเลย์บอลชายนะคะ แต่ว่าเป็นข่าวของทีมชาติไทยเราค่ะ ในที่สุดค่ะคุณผู้ชมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเรานะคะ ก็จะได้เฉิดฉายกันได้แล้วนะคะสำหรับทีมชายอย่างที่เราทราบกันว่าปีนี้เนี่ยทีมชาติไทยไม่ได้มีแค่โค้ชยุ่นนะคะที่คุมทีมนะคะ แต่ว่าปีนี้เราได้โค้ชพักกีวอนค่ะ อดีตกุนซือทีมชาติเกาหลี ซึ่งถ้าใครเคยดูวีลีกเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากัน เพราะว่าเขาเคยคุมทีมสโมสรจัมโบ้ค่ะ ทีมอันดับหนึ่งของวีลีกมาก่อนด้วยนะคะ โดยในการแข่งขัน เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาในรอบชิงชนะเลิศค่ะ ไทยสามารถเอาชนะบาเรนมาได้ สาม เซตรวดนะคะ ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ นะคะ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ และ ยี่สิบห้า ต่อ สิบหก นะคะ คว้าแชมป์รายการ เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งหลังจากที่ได้แชมป์ค่ะคุณผู้ชม ทีมชาติไทยก็จะได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขัน Challenger Cup สองพันยี่สิบสาม นะคะ โดยจะมีทีมที่เข้าร่วมแข่งขันเนี่ยทั้งหมด แปด ทีมด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นตูนิเซียนะคะ ชิลี กาตาร์นะคะ สาธารณรัฐโดมินิกันนะคะ ตุรกี ยูเครน จีน แล้วก็ไทยเรานะคะ ซึ่งทีมชาติไทยจะประเดิมนัดแรกกับกาตาร์เจ้าภาพในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะ สองพัน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ โดยทีมที่คว้าแชมป์ในรายการนี้จะได้สิทธิ์เข้าไปเล่น วอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือว่า วี เอ็น แอล ในปีถัดไปนั่นเองค่ะ คุณผู้ชม